มึงดูไว้มึงดูไว้ ดูไว้ ดูไว้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
สวัสดีครับผมแจ็คแปปโฮนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่สนามรังสิตเอนดูโรนะครับคลอง2จังหวัดปทุมธานีนะครับวันนี้เราจะพาแบบว่ามาลุยวิบากนะครับผมว่ามันแบบว่าจะสุดขนาดไหนอะครับเขาเรียกว่าอะไรเล่นวิบากอะไรเงี้ยพี่เขาเรียกว่าจะกระดูกหักใช่ไหมแต่ผมอยากกระดูกป่นว่ะ <laughs> ล้มไปปุ๊บเนี่ยกระดูกป่นอะแบบต่อไม่ได้ครับคือแบบตัดต้องตัดทิ้งอย่างเดียวอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้ก็เป็นพี่เจ้าของสนามนะครับผมก็เป็นที่ของพ่อไอ้แตงโมครับตอนนี้รายงานตัวก่อน
ผมเอามาให้ยืมสถานที่นะครับ
ออกมายืมขอบคุณมากครับพี่ดีมากเลยเดี๋ยวผมขอยืมต่อหน่อยได้ไหมจะทำอะไรก็ได้เลยใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
ขุดดินไปขายเลยได้หมดเลยเนาะ
ได้ครับเอาขายหน้าดินก็ไปอีกแถบนึงก็ได้ครับแถบนี้เขาทำสนาม
ของพ่อไม่ใช่เหรอของพ่อ
ก็ที่ของผมหมดเลยครับผมเป็นเศรษฐีดูไบอะครับ
ก็ สวัสดีพวกพี่ๆด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับพี่ๆชาวชมรมวิบากนะครับผมอันนี้พี่โล้นก็มาก็ตบหัวแกได้นะครับแกก็ไม่ว่าอะไรนะครับเดี๋ยวผมตบให้ดูนะฮะ หยอก
พี่ยังไม่
โอเคนะนี่ก็จะเป็นชุดของชมรมวิบากครับไม่พี่อยู่กลุ่มอะไรมี
รังสิตครับ
รังสิตนะครับก็ได้หมดทุกตัวครับวิบากเมืองไทยก็ที่นี่ก็ที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับผมก็ประกาศศักดาไปเลยวันนี้เราก็เอาแจ็คแปปโฮมาทำการขับดูอยากกระดูกป่นนะครับ
ถ้าจำได้นี่ตอนนั้นที่ไทยไฟท์กับไอ้นี่ใช่ป่ะเสือดุสิตนี่
อ๋อ ก็คิดว่าสักร้ายก็คิดว่าเก๋าหรืออะไร
เฮ้ยแจ็คอย่าพูดงานหลับนะแจ็คเฮ้ยแจ็คหลับนะเฮ้ยแจ็คหลับนะเฮ้ยแจ็คอย่าทำเป็นเล่นไป
เอาไม่ใช่ นี่นะครับถ้าใครอยากไปติดตามผลงานพี่เขาลองดูคลิปนี้นะครับปับ
เฮ้ย
โอเคครับผมไปเดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มลองขับกันเลยดีกว่าว่าเป็นไงพี่พร้อมยัง
ได้เลย
ผมพร้อมลุยนะ
เพราะว่า
โอเคนะครับก่อนที่เราจะทำการแข่งนะครับเราต้องมีหมวกกันน็อกนะครับผม safety อยู่ไหนว่าหมวกกันน็อกกู
วงน้องอยู่โน่นคันเขียว
อ๋อโอเคเราขับขนาดคันนี้นะ
เดี๋ยว
อ๋อ ไม่มีคันแบบแรงๆหน่อยไหมแบบผมอยากขับแข่งกับพวกจรวดอะไรอย่างงี้ว่ะแบบได้ปะ
ไปแบบลายต้องมีคนช่วยปะ
ฮะพี่บอกผมต้องมีคนช่วยเหรอสภาพผมอะแม่งผมเป็นทุกอย่างโธ่ผมขออนุญาตลองมือคันนี้หน่อย
ต้องรัน ตรงเยอะไปกันหมดแล้วไป
อ่ะ
ตรงเยอะเหลือเกิน
โอ้ยสุดยอดมากเลยนะฮะตอนนี้โอ้โหทางทรหดมาก โอ้โหชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วว่ารองเท้ากูหายแน่เลยว่ะ เว้ยเหี้ยเจอแต่ป่า โอ้ ทางโหดมาก โอ้ลุยจริงยกล้อไปเป็นไงโอ้โหเครื่องรอบเครื่องมาเครื่องเร่งครับเครื่องเร่งครับ โอ้โห โอ้เครื่องเร่งครับเครื่องเร่ง โอ้ยออกตัวเครื่องเร่งโอ้ย โอ้เร่งเครื่องเร่งเครื่องชอบเร่งเครื่องเหรอผมแจ็คแปปโฮผมชอบเร่งเครื่องเหรอ โอ้หนุกมากฮะตอนนี้ โอ้ยถ้าพลาดถือว่าตกน้ำได้เลยนะครับเนี่ยพลาดถือว่าตกน้ำได้เลยนะครับ แต่รถแม่งไปได้ทุกอย่างจริงๆนะ อุ้ยเละมากเละมาก เละมาก โอ้ตอนนี้พี่เขานำทางเราครับ โอ้ขนาดเขานำทางเราเขายังไม่กล้าไปแรงอะครับผม โอ้รอดต้นไม้ฮะโอ้โห โอ้โหออกตัวหูออกตัวหน้ารอย โอ้ร่างกายมันไหวแต่ใจมันสั่งให้กล้าครับโอ้โห โอ้โหมือจะไปอย่างเดียวเลยครับโอ้โหร่างกายมันสั่งให้ไปอย่างเดียวครับ โอ้โหใจมันสั่งให้บิดอย่างเดียวครับ ท่านผู้ชมครับดูครับมือมันจะกระตุกอย่างเดียวเลยครับผมเส้นเอ็นผมเป็นอะไรไม่รู้ครับท่านผู้ชมครับโอ้โห โอ้ โหลอยโอ้ลอยลอยเย็ดแค่เย็ดลูเย็ดลูเย็ดลู เย็ดลู เย็ดลู เย็ดลูเย็ดลูเย็ด โอ้โหเย็ดลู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 โอ้โหยกขาขับครับท่านผู้ชมครับยกขาขับครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเย็ดลูเย็ดลู เย็ดลู โอ้ โหทางอันโหดโอ้โหพระเจ้าครับโอ้เย็ดลูเย็ดลูโอ้เย็ดลูเย็ดลูโอ้โหยกขาขับครับท่านผู้ชมครับโอ้เย็ดลูโอ้เย็ดลู โอ้ พระเจ้าโอ้เย็ดลู โอ้เย็ดลู ไปได้ครับสบายสบายครับโอ้มียากกว่านี้ไหมครับโอ้ เย็ดลู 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 โอ้โห โอ้ท่านผู้ชมครับ โอ้ท่านผู้ชมครับโอ้รถยีนะท่านผู้ชมครับ โอ้ยกล้อครับท่านผู้ชมครับโอ้ยกล้อครับท่านผู้ชมครับ โอ้เย็ดลูก โอ้ เย็ดลูก ยกล้อ ยกล้อแล้วผู้ชม ยกล้อแล้วผู้ชมโอ้ยันลูกยันลูก ยันลูก ยันลูกรอเพื่อนก่อนครับท่านผู้ชมครับตอนนี้พี่สองคนไม่รู้จะมารอดกันหรือเปล่าโอ้โหมารอดครับท่านผู้ชมครับโอ้ สุดยอดครับมารอดครับ โอ้ ไปต่อครับพี่ แม่งผมแม่งตัวเต็งไทยแลนด์ว่ะผมสามารถที่จะไปลงแข่งได้หรือยังครับ
ได้เลย
ประเทศไทยครับ
ประเทศไทยชิงแชมป์เลยนะ
ขอพวกแชมป์หน่อยวะประเทศไทยแชมป์มาเจอหน่อยวะวิบากไทยแลนด์เนี่ยวะ
มาเถอะ มา
มึงไปตัดตรงล้มออกไอ้สัตว์เอาตอนที่กูเท่ๆไอ้เหี้ย เป็นไงอะครับ มึงเป็นไงอะครับแม่งมีใครกล้าโดดแบบกูปะวะ ดูไว้เด็กๆน้องๆหนูๆมึงดูไว้ มึงดูไว้ ดูไว้สัตว์มึงดูไว้มึงดูไว้ มึงดูไว้เด็กๆน้องๆหนูๆมึงดูอีกรอบ มึงดูไว้มึงดูไว้มึงดูไว้ ดูไว้ ไม่ใช่ครับเมื่อกี้คือผิดพลาดทางเทคนิคครับเดี๋ยวยังไงก็ตัดออกไปแล้วกันเอาตอนเท่ๆไว้แล้วกันนะครับ โมมานี่มึงมานี่
ไม่ ไม่เอา
มานี่มึงมาขึ้นกับกูรอบสุดท้ายมา
ไม่เอา
รอบสุดท้าย
พ่อจ๋า
มึงขึ้น
พ่อจ๋า
เอาตูดไถก่อนไปขึ้นไป
มาขึ้นมา
กอดมึงจับแขนข้างนี้ไว้เออมึงจับ
โอ้ยจับไว้ดันรถดันรถดันรถ
ไอ้สัตว์มึงเหยียบตีนดันพ่อมึงไอ้เหี้ยเหยียบตีนกูไอ้เหี้ย
ดันรถ เอาล่ะ โอเคสรุปคลิปนี้เมียกูกระจอกไว้เฮียถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แจ็คแป๊บโฮด้วย EP หน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับเราจะสุดขนาดไหนสวัสดีครับ รถใครอะพี่ รถใครพี่ไม่มีนะ ไม่มีนะเฮียรถยืมเขามาด้วยสัตว์ เว้ย เราเจอกันเว้ยไปแล้วเฮียไปกลับไม่รับผิดชอบ